นะผมไม่ใช่ตาพลตาพลก็ความจริงพูดหลายครั้งไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน นะก็เลยโดนไปยี่สิบปีแต่ตาพลนางแตนฟังอยู่เนี่ยก็เชื่อพี่เดนะ อ่ะเวลาเองจะอะไรเนี่ยเองพูดทุกครั้งเองต้องเหมือนกันไม่ใช่เมื่อวานนี้มึงพูดอย่างวันนี้มึงพูดอีกอย่างถ้าความจริงพูด หลายครั้งไม่เหมือนกันมึงก็โดนยี่สิบปีทุกวันเนี่ยแต่เพราะปากมึงเองแล้วใครจะไปช่วยอะไรมึงได้ มึงอย่าไปเชื่อไอ้พวก YouTube ข้างไข่ทั้งหลายไอ้พวกหาพวกนั้นไม่มีมันไม่มีอาชีพอะไรนอกจากอะไรนะ มานั่งเชียร์จนคนก็หมั่นไส้เองก็เพราะไอ้พวกนี้มันไปเชียร์ นะแต่พลเชื่อแล้วก็ นะ โทรมาหาพี่เดย์จะให้ข้อคิดให้เห็นบอกจะบวชนะไม่นะ นะบวชแล้วก็รับบริจาคได้นะไม่เป็นไรนะไม่ต้องเสียภาษีด้วยเพราะพระไม่ต้องไม่ถือว่าเป็นผู้มีเงินได้สบายรวยเลยนะนะว่ากันไป อ่า นะครับสบายๆนะครับ ใครอยากจะ คุยเรื่องอะไรก็ว่ากันมามิจฉาชีพเยอะ แล้วก็พวกที่รับจำนำรถตอนนี้กำลังเป็นข่าวดังเลย รับจำนำรถ ทาง Facebook YouTube นี่ก็เยอะ นะรับจำนำ นะพอเอารถมาจำนำแม่งก็เอาไปขายนะ พอถึงเวลาจะมาถ่ายก็ปรากฏว่าไง แม่งก็ไปขายแดกเรียบร้อยแล้วส่งเขมรบ้างลาวบ้างพม่าบ้างนะก็ตายห่าแล้วก็ต้อง เอาตีนก่ายหน้าผากเพราะฉะนั้น อย่าไปจำนำเลยครับเชื่อผมนะ เชื่อผมนะ พอไปจำนำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะแย่เนี่ยเอาเล่มเอาอะไรไปจำนำเนี่ย นะครับนะครับถ้าถ้าจำนำก็ต้องไปสถาบันการเงินไปจำนำทาง Facebook YouTube TikTok อ่า ไอ จี แม่งก็เจอแต่พวกโจร เนี่ยที่เป็นข่าวรถแม่งก็ไปขายแดกนะ นะหรือไม่แม่งก็ดอกโหดบ้าง นะเอาไปชนบ้างอะไรบ้างเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อ นอกนั้นก็พวกไอ้คอลเซ็นเตอร์แม่งก็เต็ม โอ้เต็มบ้านเต็มเมืองนะ โจรในโซเชียลแม่งเยอะ อย่าไปหลงเชื่อคนง่ายเอาที่ดินราคาถูกมาขายเอาสุดท้ายโฉนดปลอม เอารถราคาถูกมาขายเอาสุดท้ายรถขโมย มันไม่มีอะไรของดีแล้วราคามันจะถูก นะครับไม่มีครับของดีราคาถูกไม่มีครับ นะมีแต่ของโจรราคาถูก นะทนายปลอมก็เยอะ อ้างตัวเป็นทนายบ้างไม่ใช่สำนักงานทนายอันนี้ก็เยอะ อ้างตัว นะครับเป็นทนายปลอม นะก็หลอกคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยๆวันๆก็วิ่งเต้น นะพาไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ นะเออพาไปพบอัยการไปพบผู้ว่าไปพบผู้กำกับผู้การไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าไอ้พวกรับจ้างวิ่งเต้นไม่ใช่รับจ้างว่าความ นะครับรับจ้างวิ่งเต้นไม่ใช่รับจ้างว่าความคนพวกนี้ก็เยอะแยะไปหมดในสังคมไทยเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนระวังนะ ไปจ้างทนายว่าความแทนที่จะคุยเรื่องว่าความกลับไปคุยเรื่องวิ่งเต้นคุยเรื่องล้มคดีผมเป็นเพื่อนกับผู้กำกับผู้การผมเป็นเพื่อนกับอัยการผมรู้จักกับอธิบดีอัยการคือคนพวกนี้ก็คือว่าไงค่าทนายล้านหนึ่งค่าวิ่งเต้นห้าล้านกินข้าวครั้งละแสน ไอ้คนพวกนี้เขาเรียกพวกซ้ำเติมประชาชน อ่ะใครเจอคนประเภทนี้ก็อัดคลิปอัดอะไรไว้ แล้วมาหาพี่เดเดี๋ยวจะประจานให้เอาให้แม่งดังออกรายการโหนกระแสไปเลยพวกนี้เขาเรียกพวกหาแดกกับการวิ่งเต้น นะ นี่ละนะแล้วทุกวันนี้ก็เป็นไง รับจ้างฝากคนเข้ารับราชการ รับวิ่งเต้นอะไรต่ออะไรเนี่ยรับเนี่ยวันนี้ก็มีข่าวเนี่ยนะ เยอะแยะไปหมดอ่ะ โอ้ไม่รู้จะว่ายังไงในแต่ละวันนะจะดูข่าววันนี้มีอะไรบ้างครับ อ่ะดาวแปดแฉกสลดดอยชอดอยอไว้สี่ขวบตื่นนอนไม่เจอแม่ตะโกนเรียกตามหาสุดท้าย พลัดตกจากห้องพักชั้นหกภายในคอนโดมิเนียม ลงมาด้านล่างเสียชีวิต นะครับเหตุเกิดช่วงเช้าเมื่อที่ผ่านมาพื้นที่สน.พระโขนง นะครับ นะเมื่อวานนี้ก็สามขวบตกวันนี้สี่ขวบ ขอแสดงความเสียใจนะครับเนี่ยเรามีลูกมีเต้านะครับเราก็ต้องระมัดระวังไม่ใช่ปล่อยให้ไม่ดูแลนะครับเนี่ยตกจากคอนโดมานะครับเมื่อวานนี้ก็ไลน์วันนี้อีกแล้ว ขอแสดงความเสียใจนะ นี่ครับเป็นเรื่องที่ดูแล้วไม่น่าเกิดขึ้นนะครับเรื่องเรามีลูกมีหลานต้องดูแลนะ เนี่ยอยู่คอนโดเนี่ยปล่อยแกตกลงมาเนี่ยตายเลยนะ น่าเสียใจมากนะครับขอแสดงความเสียใจนะครับพี่น้องครับ อืม ข้าราชการก็เยอะแยะ รัฐบาลเศรษฐาก็จะขึ้นเงินเดือนดูนะครับปล่อยปละละเลยนะครับนะขออนุญาตประจานใหม่นะฮะ การการเกี่ยวกับเรื่องการขออนุญาตและการดูแลเกี่ยวกับเรื่องโรงงานพลุระเบิดเนี่ยเกี่ยวข้องทั้งหมด ห้ากระทรวงกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงแรงงานกระทรวงอุตสาหกรรม นะย้ำนะฮะขออนุญาตประจานนะกลาโหมมหาดไทยสาธารณสุขแรงงานอุตสาหกรรม นะครับห้ากระทรวงนะตั้งห้ากระทรวงนะ มีข้าราชการจำนวนมากกินเงินเดือนแดกภาษีอยู่นะครับ แต่ถูกตั้งคำถามจากพี่น้องประชาชนว่า กินเงินเดือนกินภาษีแล้วได้ดูแลเอาใจใส่อะไรไหมกวดขันตรวจตาไหม ทำไมปล่อยปละทำไมละเลยนะนะนะครับไม่ตรวจตาไม่อะไรต่างๆจนเป็นที่มาของคำว่า นะโรงงานระเบิด นะ คนตายเสียชีวิตยี่สิบสามศพ นะ ญาติพี่น้องจำจำ จำศพไม่ได้เพราะมันเละหมดเลยต้องมาตรวจอัตลักษณ์กัน นะอันนี้ก็เป็นความบอบช้ำนะฮะเข้ามากดไลค์กดแชร์นะ เป็นความที่เรื่องที่ว่าน่าเสียดายมากสำหรับพี่น้องประชาชนเรื่องนี้ก็คงจะต้องหา ผู้ที่รับผิดชอบกันไปนะก็ต้องหาแพะมารับบาป นะหน่วยงานราชการก็จะต้องหาแพะมารับบาปก็จะหาใครมารับบาปนะครับ โยนความผิดให้เจ้าของโรงงานไป นะครับนะอย่างนั้นหรือ นะผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอเป็นนายทะเบียนเนี่ยต้องรับผิดชอบอะไรไหมเพราะตามกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องพลุเพระระเบิดเนี่ยนะคนอนุญาตเนี่ยเป็นนายอำเภอนะ ตามพรบ ดอกไม้เพลิงเนี่ยพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเนี่ย นะกรมการปกครองเนี่ยรับผิดชอบอธิบดีต้องรับผิดชอบไหม ผู้ว่าต้องขอโทษประชาชนไหมนายอำเภอต้องขอโทษประชาชนไหมหน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพต้องขอโทษประชาชนไหม พี่น้องประชาชนได้เห็นไหมครับหน่วยงานของรัฐได้มีใครออกมาขอขอโทษประชาชนไม่มี ได้แต่ออกมา ปฏิเสธบอกว่าอะไรโรงงานได้รับอนุญาตชอบด้วยกฎหมายแล้วครับ ชุกรู นะครับผมทำชอบแล้วครับผมไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นแต่ละคนครับ นี่แหละประเทศเราไม่ได้ไม่เจริญก้าวหน้าเพราะว่าเรามีนักการเมืองมีข้าราชการแบบนี้แม่งไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย ข้าราชการแม่งก็เออกูทำตามหน้าที่จบแล้วกูอนุญาตไปแล้วให้ก่อตั้ง โรงงานผู้หลังจากนั้นใครจะชิบหายจะตายหาก็เรื่องของแม่งไป นะสมัยก่อนก็มีซาติก้าผับ นะก็อนุญาตให้ก่อสร้างอาคารหลังจากนั้นแม่งจะไปดัดแปลงอาคารทำเป็นผับคนตายตั้งเยอะตั้งแยะจำได้ไหมซาติก้าผับ นะใครจะตายหงตายหาก็ช่างแม่งไปเพราะไม่ได้เกี่ยวอะไรกูกูอนุญาตปลูกสร้างเสร็จพวกมึงจะไปดัดแปลงอาคารอะไรก็เรื่องของมึงไปทั้งๆที่ตามกฎหมายอาคารหรือที่เขาเรียกว่าพรบอาคาร เจ้าหน้าที่เขตเจ้าหน้าที่โยธาเขามีหน้าที่ต้องไปตรวจตาขับรถไปดูซิมีใครดัดแปลงอาคารไหมในพื้นที่ของเราแต่ปรากฏแม่งไม่ทำหาอะไรเลยจนสุดท้าย ซาติก้าผับแม่งก็เป็นไงยับ ย่อยยับอับอะไรอับจนคนตายเยอะแยะพิกงพิการถามว่าใครแม่งรับผิดชอบไม่มีเลย หน่วยงานของรัฐแม่งก็พอมีเกิดเหตุก็แจ้งความเจ้าของตึกเจ้าของอาคารคนดัดแปลงอ้าว อยากถามแล้วแล้วพวกมึงกินภาษีแดกภาษีแล้วพวกมึงได้ทำหอกทำดาบอะไรบ้างไหม นะเออทำหอกทำดาบอะไรบ้างไหมมีหน้าที่ตรวจตาลงอ่าพวกอาคงอาคารที่เขาเอาไปทำผับทำอะไรล่าสุดไม่พอ สัตหีบจำได้ไหม นะก็กรมการปกครองเหมือนกันนะครับ นะผู้ว่าในอำเภอผับเถื่อนครับ ตัวเองเป็นผู้ว่าตัวเองเป็นนายอำเภอปล่อยให้มีผับเถื่อนในสัตหีบ ก็ไม่เห็นมีใครต้องรับผิดชอบอะไร ก็ปล่อยให้มีตั้งผับเถื่อนทั้งๆใบอนุญาตเปิดสถานบริการก็เป็นอำนาจหน้าที่ของนายอำเภอผู้ว่า นะครับนายอำเภอผู้ว่านี่ก็เป็นอะไรฮะเป็นนายทะเบียนจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตดังนั้น ถ้าคุณออกตรวจพื้นที่คุณก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยมันมีผับเถื่อนที่สัตหีบแต่พวกมึงไปไง พวกมึงไม่ได้ทำหน้าที่หอกหักสากกระเบือเลยเลย จริงไหมครับพี่น้องจุกรู คนเหล่านี้นะครับ กินภาษีแดกภาษีแต่ว่าทำงานไม่เต็มที่จริงไหมครับพี่น้องประชาชน เห็นด้วยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และช่วยกันแสดงความคิดเห็นคือไม่เคยไปตรวจเตือนแล้วว่ามีผับเถื่อนหรือไม่ถ้าตรวจก็รู้เพราะอะไรคนเข้าไปเที่ยวไปอะไรเป็นร้อยเป็นพัน ไม่สนใจหาอะไรต่อมาเป็นไง นะก็ปรากฏไฟไหม้คนตายเยอะแยะมากมายถามว่าผู้ว่ากรมการปกครองนายอำเภอ รับผิดชอบอะไรบ้าง เวลามีเรื่องผับเถื่อนอะไรมันก็โยนขี้ให้ตำรวจ ตำรวจแม่ก็ต้นทุนต่ำอยู่แล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติพอบอกตำรวจในคนแม่ก็ใส่หัวร้องยี นะไม่ผิดแม่ก็บอกผิดเพราะอะไรเพราะต้นทุนตำรวจเนี่ยแม่ก็ต่ำนะถามว่าตำรวจต้องรับผิดชอบไหมต้องรับผิดชอบแต่ตำรวจเนี่ยแม่งปลายเหตุ ปลายเหตุเลย คดีอาชญากรรมต่างๆเนี่ยตำรวจนี่ปลายเหตุนะมันต้องเริ่มต้นแต่การป้องกันและก็ปราบปราม กฎหมายเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอาชญากรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันมีกฎหมายอยู่สองแบบกฎหมายเชิงป้องกันกับกฎหมายปราบปรามป้องกันก็หมายความว่า นะ คุณจะต้องมีวิธีการ อ่าก็ ก็ เออเดี๋ยวเอาพวกคำร้องสี่สิบกอะไรด้วยนะบัญชีพยานเลยเผื่อ สั่งงานลูกน้องคือกฎหมายมันมีสองอย่างส่วนที่เป็นป้องกันกับส่วนปราบปรามป้องกันก็คือมีหน้าที่ต้องป้องกัน